วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมากินเมนูยอดฮิตใน TikTok นะครับ สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่อง Basmee Channel อีกเช่นเคย ผมเนี่ยไปดู TikTok มานะครับ ผมเนี่ยเลื่อนเลื่อนเลื่อนแล้วก็ไปเจอหมากฝรั่งทอดที่เขาใส่ผงเขย่าด้วยนะครับแบบน่ากินมาก เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง ไป
นี่คือมันสดสด
นี่นะครับคือมันสดๆมันฝรั่ง
มันฝรั่งสดสดนะครับ
นี่นะครับคือหมากฝรั่งสดๆนะครับแล้วนี่คืออะไรครับ
มันฝรั่งสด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 กำลังจะชุบแป้ง
อ๋อซุปแป้ง ให้ทอดนะให้กรอบนะครับซุปแป้งให้กรอบนะครับนี่ ที่เขากำลังทำอยู่นะครับ นี่นะครับกำลังทอดอยู่น่ากินมาก
เป็นสีเหลือง
เป็นสีเหลืองเลยนะครับดู โอ้น่ากินมาก
คลุกผงเขย่า
เป็นหมากฝรั่ง คลุก นะ เพราะน้ำมันลงนะครับ นี่ พอเสร็จแล้วก็เอามาตั้งเลย
ทอดสองครั้งแล้ว
ของที่ทอดสองครั้งเสร็จแล้วนะครับนี่ก็มาเป็นแบบนี้เลยนะครับดูก็จะให้กรอบนานมาก
นรถครับนี่ อย่างชุดละ20 บาท20
ขายดีมาก
kok.
คือแบบเพิ่ง ขายเสร็จก็
Ini panah kuat, ini panah apa?
มาอีกนะครับคือแบบ ขายดี
Panah dua lah ni.
มาก อันนี้ขายยังไงครับ
ชุดละ20 บาทครับ
เอาชุดนึง
หนึ่งเอาเรื่องอะไรดี
มีผงอะไรที่ขายดีบ้าง
ก็คือแล้วแต่ชอบครับแต่ส่วนมากเลย ปาปริก้าจะขายดีสุด บริสาลาย ยำไก่แซ่บ ต้มยำ American chili ชุดละ20 บาท
ชุดละ20 บาทนะครับ เดี๋ยวเสร็จก็ มาใส่ถุงนะครับ ใส่ถุง
โอเคชุดหนึ่ง
เดี๋ยวผมจะลองชิมเลยนะครับ นี่นะครับเป็นผงปาปริก้านะครับ3 2 1บิสมิลลาห์ กรอบนอกนุ่มใน อร่อยมาก แบบถ้าใครมาลองเนี่ยต้องติดใจ ราคาก็ไม่แพงนะครับแค่20 บาทเอง20 บาทเองนะครับ ต่อหนึ่งชุดนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ช่องผมนะครับเดี๋ยวเราคลิปใหม่ของผมบ๊ายบาย